สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITONStartPlus ครับ สำหรับ tutorial ของ Adobe Premiere Pro ในวันเสาร์นี้นะครับเราก็จะมาสอนทุกคนนะครับปรับวิดีโอให้ได้ตามสัดส่วนที่ต้องการตามที่เราตั้งค่าไว้ใน Sequence นะครับผมเนื่องจากบางทีวิดีโอที่จะทำการเซตนะครับกับไม่ตรงตาม Sequence ที่เรากำหนดนะครับผมซึ่งถ้าเป็น default แบบว่าเป็น HD 1080 นะครับผมแต่ว่าวิดีโอเนี่ยอาจจะ resolution ต่ำกว่านั้นหรือสูงกว่านะครับผมเราก็ต้องมาปรับจูนกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ตามสัดส่วนที่ต้องการนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสู่หน้าปฏิบัติพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันจะทำยังไงนะครับผมโอเคไปดูกันได้เลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มีไฟล์ footage อยู่ 2 ไฟล์นะครับผมก็จะมีไฟล์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับแล้วก็ไฟล์ Woman นี่ครับเป็นไฟล์แบบ 4K นะครับซึ่ง resolution เนี่ยจะสูงกว่าปกตินะครับผมก่อนอื่นผมจะนำไฟล์ 2 ไฟล์เนี่ยนะครับเข้ามาในโปรเจกต์ของเราก่อนนะครับ ก็วางลงไป จากนั้นนะครับเราจะมาปรับรูป footage ของทะเลก่อนนะครับก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็เลื่อนมาในหน้าไทม์ไลน์นะครับแล้วก็คลิก Keep Existing Setting นะครับเพื่อให้มันคงอยู่ sequence เดิมตลอดนะครับต่อไปดับเบิลคลิกวิดีโอเลยก็ได้นะครับแล้วก็ให้เราทำการซูมนะครับผม พอซูมมาได้สักระยะหนึ่งปุ๊บนะครับผมปรากฏว่ามันยังเห็นขอบอยู่นะครับซึ่งไฟล์เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ที่ปรับยากมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยมีเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ทำให้สามารถที่จะปรับได้อย่างอิสระนะครับผมนั่นก็คือเครื่องมือ Position and Scale นั่นแหละครับก่อนอื่นนะครับก็เราจะคลิกที่ไฟล์รูปภาพในไทม์ไลน์นะครับผมจากนั้นไปที่แท็บ Effect Control นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเอาเครื่องหมายถูกออกจากคำว่า Uniform Scale นะครับผม พอเราเอาเครื่องหมายถูกออกจาก Uniform Scale นี้ปุ๊บนะครับในส่วนของ Scale Y นี่มันก็จะเปิดให้เราทำงานนะครับผมก็คือ Scale Y เนี่ยมันก็จะปรับในส่วนของความกว้างของวิดีโอนะครับก็คือเป็นแนวนี้กับแนวนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเพิ่มตัวเลขขึ้นไปนะครับผมมันก็จะทำการปรับแค่ในส่วนของด้านที่เป็นความกว้างนะครับผมอย่างเดียวเลย ก็เอาแค่นี้นะครับให้มันได้ resolution ที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ลองเล่นไฟล์ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับไฟล์ที่ได้ออกมานะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นไฟล์รูปภาพของสาวสวยกันบ้างนะครับซึ่งอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับไฟล์ที่ขนาด 4K เนี่ยมันจะมีความละเอียดมากกว่าปกตินะครับผมทีนี้ผมจะทำการลากลงในไทม์ไลน์นะครับผมแยกกันออกไปจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกในส่วนของไทม์ไลน์ในพิกัดนี้นะครับผมจะเห็นว่ารูปมันล้นนะครับผมพอมันล้นปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้มองเห็นว่ารูปภาพของสาวสวยคนนี้เนี่ยมันดูล้นจอไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาปรับ resolution ในส่วนนี้นะครับผมให้เรามาคลิกไทม์ไลน์ของไฟล์ media ที่เป็นรูปสาวสวยก็คืออันนี้นะครับจากนั้นให้เราทำการปรับสเกลลงนะครับผมก็ปรับให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับผมก็นี้มันก็เลยมันไม่เต็มจอนะครับก็ให้เราปรับสักประมาณ 50 ถึง 51 นะครับผมเราก็จะได้วิดีโอตามสัดส่วนที่เราต้องการเป๊ะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเต็มไหมนะครับ ก็รูปสาวสวยมาเต็มวิดีโอเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับสัดส่วนที่ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับผม วิธีการปรับไฟล์มีเดียให้ได้ตามสัดส่วนที่ต้องการเนี่ยก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้กับวิดีโอของคุณดูนะครับ ว่าจะออกมา work ไหมหรือว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าผมตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ให้ช่อง IT on Start Plus ด้วยนะครับสำหรับวันเสาร์หน้าเนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง IT on Start Plus นะครับผมมาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย